หัวข้อข่าวคือเฮอริเคนกับไมโครพลาสติก
อุ๊ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงอะ
ติ๊ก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 
เฮอริเคนก็คือพายุประเภทหนึ่ง
หนึ่ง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 
ครับ ที่เกิดขึ้น
มีเอ็กโคมีเอ็กโค
Echo อยู่ตลอดเวลา
อันนี้เป็นพายุเฮอริเคน
เคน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 แลลี่แลลี่
แลรี่เป็นพายุเฮอริเคนแลรี่
อีกแล้ว
แลลี่เหรอชื่อหมาผม
แต่นี่ชื่อหมายศ
เอ้าเหรอ
อ้าวเหรอ
<laughs>
ก็
แลลี่น่าจะดูอยู่นะ
แลรี่ฮะคุณชื่อเดียวกับเฮอริเคนนะฮะ
อืม ครับ
ซัดเข้าชายฝั่งแถวแคนาดา ฝั่งตะวันออกของแคนาดา
นึกภาพเป็นแรลลี่ยศแบบหมายศแบบฟัดซัดเข้าชายฝั่งว้าว
เหรอ
<chuckles> ไม่ค่อยน่ากลัว
น่าจะสักช่วงหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าปีไหนนะแต่ว่ามีคนที่แบบตั้งใจวิจัยเลย
เออ
เขาอยากรู้ว่า ไอเฮอริเคนเนี้ยลมเฮอริเคนอ่ะมันพัดอะไรมาบ้าง
อืม
อ่า
นักวิจัยเขาก็มาถึงเขาไปตั้งขวดเก็บตัวอย่างอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเขายืนปะเขายืนเก็บเลยปะ
นึกภาพ ไม่เขารอเขาดูพยากรณ์อากาศก่อนแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเข้าตรงนี้แหละเอาขวดไปตั้งไว้ล่วงหน้า
อืม
ขวดเนี้ยก็คือเป็นนึกภาพทรงกระบอกใสๆแบบว่า สูงๆหน่อย
ครับ
แล้วตรงข้างล่างใส่น้ำไว้ประมาณหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นพอลมมันเริ่มมาใช่ไหมแต่เขาต้องยึดมันให้ติดกับพื้นไม่ให้ปลิวด้วยนะ
อืม
แน่นอน
พอลมมันเริ่มมาปุ๊บฝนเริ่มกระหน่ำอะไรปุ๊บเขาก็หลบเข้าบ้านไป
อืม
อืม
เพียงแต่ว่ามันต้องออกมาเปลี่ยนไอ้ขวดเนี้ยทุกๆ5ชั่วโมง
อืม
อืม
หรือทุก6ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทั้งหมดเก็บตัวอย่างเป็นเวลา5วัน
ครับ
อืม
อยากจะรู้ว่าลมที่มากับเฮอริเคนเนี่ย
อืม
มันพาอะไรมาตกในน้ำที่อยู่ในขวดบ้าง
อ่า
อืม
พอมาถึงปุ๊บเอาขวดมาเทออกใส่กระดาษกรอง
เฮ้ย
อืม
เอากระดาษกรองไปวิเคราะห์ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูไปวิเคราะห์ทางเคมีอะไรเงี้ย
อืม
พบว่า มีไมโครพลาสติกอยู่ในน้ำนั้นนะเพียบเลย
อือหือ
หมายถึงว่ามันเป็นน้ำจากทะเลอะเหรอ
<coughs> เป็นน้ำจากทะเลคือเฮอริเคนเข้าพัด
อืม
ใช่ค่ะใช่
สะสมความแรงของมันเนี่ย พัดผ่านมาทางทะเลก่อน
อืม
แล้วถึงค่อยซัดเข้าฝั่งไง
อืม
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ตกลงมาในน้ำที่อยู่ในขวด
ก็เลยทำให้เห็นว่าทะเลนั้นมีไมโครพลาสติกอยู่เป็นจำนวนมาก
ใช่ ใช่แล้วก็ เขาเก็บตัวอย่างเนี้ยตั้งแต่มันมีก่อนระหว่างและหลังเฮอริเคน
อืม
ก่อนเนี่ย ในตัวอย่างพบไม่รู้ว่าปริมาตรกี่ลูกบาศก์ml อะไรอย่างงี้นะแต่เขาพบเอางี้แล้วกันเขาพบจำนวนไอ้เม็ดไมโครพลาสติกหรือชิ้นไมโครพลาสติกเนี่ยประมาณอยู่ที่หลัก
อืม
20,000
อ่า
โอ้โห
ก่อนเนี่ยก่อนเฮอริเคนมาพบ 20,000 หลังเฮอริเคนมาก็พบ 20,000
อืม
แต่ไอ้ช่วงที่เฮอริเคนกำลังพัดอยู่เลยเนี่ย
ครับ
พบ 100,000
โอ้โห
โอ้
ห้าเท่า
โห
โคตรโหด
แปลว่าลมเฮอริเคนเนี่ยมันมีไมโครพลาสติกอยู่ในนั้นเยอะมากเลยเยอะกว่าตอนที่เป็นอากาศปกติอ่ะ
อืม อ่า ห้าเท่า
อืม
อืม
แล้วเขาก็งงมากว่าแบบ อีหยังวะ
อืม
อืม
เพราะว่าดูแล้วแถวนั้นน่ะมันไม่ได้มีแหล่งมลพิษพลาสติกอะไรที่เป็นโรงงานหรือเป็นอะไรอยู่ใกล้ๆมันไปเอาพลาสติกมา
อือฮึ
อืมอืม
ดัมใส่ฝั่งอ่ะมันไปเอามาจากไหน
ครับ
อืม
อือๆๆ
แสดงว่ามันต้องมาจากทะเล
อา
อืม
เขาก็ย้อนไปดูเส้นทางการเคลื่อนที่ของเฮอริเคนแลรี่ลูกเนี้ย
อืม
แล้วไปพบฮะว่ามันเคลื่อนที่ผ่านสิ่งสิ่งหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกกันว่า garbage patch
อา
อา
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับ
อา
คือ garbage patch เนี่ย
แผ่นขยะ
อาบันเคยได้ยินไหม
ในทะเล
ไม่น่ะ
อืม
คือในมหาสมุทรของเรามันจะมีระบบน้ำที่หมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียน
อืม
อืม
แต่มันจะหมุนเวียนในลักษณะที่ว่าไอ้พวกพลาสติกที่เราทิ้งไปทั้งหลายอ่ะ สุดท้ายมันจะถูกพัดไปกองกันอยู่เป็นเกาะอยู่กลางทะเลเว้ย
อ๋อ
อืม
แล้วที่มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมีอยู่เรียกเป็นเกาะกันแล้วกันเกาะหนึ่งเกาะขยะ
อืม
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 เขาเรียกว่า North the Great Pacific Garbage Patch
อืม
อือฮึ
อันนี้ใหญ่มากคือพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยอีก
อ
โอ้โฮื
ม
แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเที่ยวเนี่ยนะเราก็จะเห็น
นี่
อุ๊ย
โอ
เป็นขยะอยู่ก้ลางทะเลเนี่ย
โอ้โฮขยะจริง
เป็นแพเป็นเรียกเป็นแพก็แล้วกันเพราะมันไม่เชิงเกาะนะมันเป็นแพขยะเงี้ยที่กินบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล
อา เดินเลยเนาะอืม
อืม
โอ้โฮ
ถ้าเกิดเทียบไซส์กับคนเนี่ยคนลงไปว่ายก็คือจะประมาณคุณลุงคนเนี้ยคุณลุงประดาน้ำเนี่ย
โอ้โฮ อุ๊ยเยอะมาก
แล้วมัน เนี่ยคือกระแสน้ำมันพาขยะทั้งหลายไปวนเป็นน้ำวนกันอยู่กลางทะเลแล้วมันไปไหนไม่ได้มันค้าง
อืม
โอ๊ย
อยู่ตรงนั้นน่ะ
พอเห็นแล้วคันไม้คันมือเราอยากจะแบบเอาสวิงไป
<chuckles>
เอาออกให้หมดเลยอะ
ต้องทำกี่ร้อยปี
แล้วขยะพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นพลาสติก
อา
อืม
แล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นพลาสติกที่ไม่ได้มาจากบนบกด้วยแต่เป็นพลาสติกที่มาจากทิ้งในทะเลนี่แหละก็คือว่า
อ้าว
อืม
พวกกิจกรรมประมงทั้งหลาย
โอ้โ
โอ้โฮ
อ้าว
ฮ
เยอะมากเลย
เกร็ดเสริมนิดหน่อยก็คือว่าไอ้ส่วนที่เห็นเป็นชิ้นๆเลยเนี่ยนะมันจะไม่ใช่ไมโครพลาสติกแล้ว
ครับ อืม
มันอันนี้แมคโครพลาสติกแล้ว
อือฮึๆ
อืม
ซึ่งไอ้แบบนี้ก็มี
อืม
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
ไอ้ที่เขาบอกว่ากินเป็นบริเวณกว้างใหญ่ใหญ่กว่าประเทศไทยจริงๆอ่ะ ไม่รู้ 1,600,000 ตารางกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นน่ะ มันจะไม่ได้เห็นเป็นขยะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเสมอไป
อืม
อืม
แต่มันจะเห็นว่าน้ำมันจะเป็นข้นๆบางอย่าง
อืม
อืม
เออ
มันน้ำจะข้นๆบางอย่างเพราะว่าในนั้นน่ะตักขึ้นมามีไมโครพลาสติก
อา
ระดับที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นน่ะ
เออ
อา
ล่องลอยอยู่เหมือนเป็นไอ้ซุปมิโซะอ่ะ
อือฮ
เออึ
อ๋ออาเข้าใจแล้วมันเหมือนซูมิโซะมันก็คือมันมีตะกอนแขวนลอยบางอย่างอยู่ในนั้น
เออๆๆ อืม
อืม
ใช่
แต่มันดันเป็นพลาสติก
อืม
ใช่นั่นแหละแล้วก็ไอ้ garbage patch แบบที่ว่านี้ก็มีมากมายหลายแห่งทั่วโลกใช่ไหมตามแผนที่ที่ให้ดูนี้อันใหญ่ๆเลยก็คือที่แปซิฟิก
อืม
ฝั่งเหนือแต่อันที่คุณเฮอร์รี่เอ้ยคุณแลรี่พัดผ่านเนี่ยคืออัน
อืม
North Atlantic
อ๋
อืม
อา
อ
พัดผ่าน North Atlantic มาแล้วก็เอาพลาสติกไมโครพลาสติกจากน้ำทะเลตามเส้นทางการมาของมันเนี่ย พัดขึ้นมาถมบนบก
อืม
เอ๊
อืม
เกิดคำถามว่าแล้วอย่างงี้มันก็แปลว่าไมโครพลาสติกมันก็ แปดเปื้อนทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมกับน้องเฮอริ
นั่นน่ะสิ
ใช่น่าจะใช่แหละ
เคนนี้
เพราะฉะนั้นถ้าครั้งต่อไปที่ยศอยากจะไปแบบ
ผมเหรอ
สมมุติว่าเฮอริเคนมาแล้วยศอยากจะแบบแก้ผ้าออกไปวิ่งเล่นตาก
เออ เออเออเออโหผมอยากทำพอดีเลยพี่
พายุอย่างเงี้ย
<chuckles>
<laughs>
ยศก็อาจจะต้องคำนึงเรื่องไมโครพลาสติกนิดนึง
ไม่ได้แล้วใช่ปะ เออ
เออ
นิดหนึ่ง
ไม่เราเรื่องอื่นไม่ต้องเหรอ
เออ <laughs> คุณก็
ไม่เป็นไร
ลำดับความสำคัญเปลี่ยนไปนะ
อืมผมจะกังวลเรื่องนี้ให้มากขึ้นแล้วกันนะพี่
เออ ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับ
ไมโครพลาสติกนี่ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะ
ครับครับ
ทั้งในแง่ที่ว่า ในแง่ที่เขายังศึกษายังไม่รู้เลยเพราะมันเพิ่งเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหม
อืม
แต่ที่แน่ๆมันมีสารพิษหลายๆอย่างอะปนมา
อืม
สารพิษที่อยู่ในเนื้อพลาสติกเองสารพิษที่เป็นพวกโลหะหนักที่เกาะมากับพลาสติก
อืม
อ๋อ
หรือว่าพวกแบบ จุลินทรีย์ไวรัสแบคทีเรียอะไรต่างๆที่มันเกาะมากับพลาสติกอะมันก็มาด้วย
อืม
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 แล้วก็น่าจะเริ่มมีงานวิจัยจำนวนหนึ่งแล้วล่ะที่บ่งบอกว่ามันมาทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย
อืม
สัตว์ต่างๆได้อย่างไร
อืม
ครับ
อืม
รวมทั้ง บางทีเราไม่ได้ไปสัมผัสโดยตรงใช่ไหมแต่ว่าสัตว์อื่นๆมันสัมผัสไง
อืม
อืม
ปลาเล็กกินเข้าไปเอาปลาใหญ่มากินปลาเล็ก
อืม
อืม
เอาหมูมากินปลาเอาหมามากินปลาเอ้ยกินหมูเอาวัวมากิน
อืม อืม เออเออ
มากิน
อา
เออเออ
<laughs> หมา
หมู หนู
แล้วคนก็มากินวัวอีกทีหนึ่ง
แล้วคนก็มากินวัวอีกที
หนูงงไปหมดแล้ว
เราก็ได้มาทางอ้อม
<chuckles> ตกลงหมูกินหมาหรือว่าวัวกินหมูนะ
สุดท้ายเรากินทุกอย่าง
เออ
ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะสิ่งแวดล้อม <laughs> มหิดลนะครับ
<laughs>
อันนี้ให้ดูว่า เขาจะมีพวกปฏิบัติการ Ocean Clean Up อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ไป
อืม
อา
ตักขยะขึ้นมาจากไอ้กองขยะกลางทะเลพวกเนี้ย
นี่คือขยะมันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตะกร้าเป็นอะไรที่แบบมันเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆ
โอ้โฮ คือ
คือมันแบบ
เลยนะ
ใช่มันเป็นพลาสติกชิ้นใหญ่ๆอะไรเนี่ยเต็มไปหมดตะ
โอ
กร้าแต่ส่วนใหญ่สังเกตไหมมันจะเป็นพวกที่มากับเรือตกปลานี่แหละ
้ อ๋
อืม
อืม
มันจะเป็นตะกร้าพวกนี้อาจจะเคยเป็น
อ
แต่กล้าใส่ปลามาก่อน
เอาไว้ใส่ปลามาก่อนอะไรเงี้ยไอ้ถังสีฟ้าๆคลาสสิกอะเห็นป่ะ
อ๋อ ชัวร์เลยถังใส่น้ำ
เออ
อา
จืด
มีล้อรถด้วย
ล้อรถ
<chuckles>
เออมีล้อจริง
แล้วก็ไอ้พวกทุ่นกลมๆทุ่นลอยทั้งหลายที่
เอ
อืม
แบบอยู่ในโถส้วมพวกเราอะ
อา
น้อง
โอ้โฮ
น้องปลาก็กินน้ำบรอสแบบไอตัว
เออกินแน่นอนกินแน่นอน
ไมโครพลาสติก
ใช่แล้วเราก็กินปลาอีกทีหนึ่ง
แล้ว
เดี๋ยวนี้คือแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนในทะเลที่พอผ่าออกมาดูแล้วไม่เจอไมโครพลาสติกเจอหมดเลย
เขาเคยบอกด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอว่าตอนนี้ baby มนุษย์เราอ่ะก็คือมีไมโครพลาสติกอยู่ในตัวแล้วป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะคือมันแบบเป็น
ปูน
แล้ว
ไม่นะ
อ้าว
<chuckles>
ๆไม่นะ
ไม่นะ
ไม่นะ
อนาคตของเด็ก
แล้วเขาบอกว่าเสื้อผ้าที่เราใส่กันประเภทอ่ะอย่างที่อาบันใส่อย่างเงี้ยพวกแบบดูในไนลอนหรือสังเคราะห์นิดนึงอ่ะ
อืม
เวลาซักผ้าปุ๊บมันก็คือไปกับ
อ๋อ
น้ำที่ทิ้งแล้วก็กลายเป็นไมโครพลาสติกเนี่ยแหละ
อืม อือฮึ
ใช่ๆคือพวกใยผ้าก็เยอะเหมือนกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนนะฮะถ้าเป็นไปได้หนึ่ง
ไม่ควรใส่เสื้อผ้าปะวะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ควรใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไม่ควรกินน้ำ
เออ
งั้นเริ่มเลยนะ
แล้วก็ไม่ควรเอาตัวเองไปขวางเฮอริ
โอ้โฮ
ไม่ควรกินอาหารอะไรทั้งสิ้น
เคน ครับ
เออ
ไม่ควรหายใจเข้าไปด้วย
โอ้โฮไม่ได้
ค่ะ
เออ
อืม
โอเคงั้นข่าวสิ่งแวดล้อมเอาไว้มาประมาณนี้จริงๆพูดถึงทะเลเนี่ยมันปีที่ผ่านมามันมีเรื่องอีกเรื่องเกี่ยวกับทะเลก็คือเป็นปีทำลายสถิติที่อุณหภูมิเฉลี่ยของท้องทะเล
ครับ
ครับ
อืม
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เคยวัดมา
โอ้
โหย
โอ้
แล้วไม่ใช่สูงขึ้นแบบนิดๆหน่อยๆนะคือดูดิ
น่ากลัวจัง อืม
ไอ้ มันเส้นสีส้มเนี้ยมันสูงขึ้นกว่าปีก่อนแบบขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะคือ
อืม
อืม
แบบอยู่ดีๆโดดขึ้นมาเลยเนี่ยปี 2023เนี่ยฮะ
อืม
อืมอืม
ก็ รอดูกันต่อไปแล้วกันว่ากว่าลูกของคุณโจ้จะโตเนี่ย
นั่นสิฮะ
โลกเราจะเป็นยังไงนะฮะ
น่ากลัวจัง อืม
นั่นสิครับ สู้ๆคุณปุณ
คุณปุณสู้ๆนะ
สู้ๆนะเดี๋ยวพ่อก็
เดี๋ยวพ่อก็โตแล้ว
ทิ้งโลกดีๆไว้ให้
อืม
<laughs>
โอเคเอามาดูคอมเมนต์กันเล็กๆน้อยๆนะครับ
วันนี้มีเกมไหม
มี
เฮ้ยอยาก
เฮ้ย
อยากเล่นเกมแล้วอะ
เล่น Play 5เนี่ยได้เล่นหรือปะ
ไม่ใช่
โอ้มีคนคอมเมนต์มายาวเหมือนกันนะ
เนี่ยหมากินปูหมูกินปลาเห็นไหมทุกคนจะเริ่มแบบ
Dave the Diver
หมากินปูหมูกินปลา
สรุปหมูกินหมาหรือว่าหมูกินวัวเห็นไหมเราไม่ได้งงอยู่คนเดียวคนเกือบได้กินหมาแล้ว
มีคนมากรีดบอกว่าตายเพิ่งเห็นน้องโจ้จอ iPhone มันเล็กเกิน
ว้ายน้องโจ้
น้องโจ้
สวัสดีครับ
คนเกือบได้กินหมา
หมากินหมู
ไอ้ <chuckles> ไอ้
คนชอบ คนยังไม่ move on จากเรื่องหมากินหมู
ขนาดหนูยังสตันไปเลยเมื่อกี้แบบว่าแบบงงแล้วว่าพูดอะไรวะ
ทำไมหมาถึงกินหมู
เออ
คนดู472คนสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้วันนี้คนดูเป็น
เฮ้ย 472 โอ้โห
เยอะมากเลยเนี่ยปกติWiTcastที่ประมาณ200เองนะวันนี้472 เลยเหรอ
โอ้ยเป็นเพราะมีเซเลบของสองคนเลยค่ะคุณโจ้
เป็นพลังของยศวรรณพงศ์ครับ
อ่า
ด้วยค่ะโอ้
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็
ย
โอ้ย
หมวกหอยแครงของเขา
ใช่แล้ว
หมวกหอยมือเสือ
เฮ้ย อย่างนี้เราต้องตั้งใจจัดแล้วป่าวะยศ
เออ
<laughs>
เอาที่ผ่านมาไม่ตั้งใจเหรอ
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ตั้งใจจัดเหรอ
ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครดูไง
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยมี Super Thanks ด้วยจะได้เอาไปรับประทาน
มีคนบอก แม็กเอ้ยอันนี้สำคัญนี้สำคัญ
อืมได้ได้
คุณหมามะพร้าวบอกว่าไมโครพลาสติกเนี่ยอย่าสับสนกับโลตัสพลาสติก
อ๋ออืม
อ่า
อันนี้คุณโจเห็นด้วยไหม
มีคุณค่านะ
เห็นด้วยครับแต่ถ้าสมมติว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นไปมันก็จะมีไทยวัสดุพลาสติกอีก
อีกอันที่ บิ๊ก บิ๊กซี
บิ๊กซีพลาสติก
โฮมโปร
โฮมโปรพลาส
โฮมโปรพลาสติก
<laughs> หน้าพี่อบันนะว่า
หมี
คือ
ไหนบอกจะไปเร็วๆ
หมี
โอเค
น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ไม่ ถ้าใครส่งคอมเมนต์คุณภาพเข้ามาเราก็ต้องอ่านป่ะ
ใช่ใช่
Just became a member สวัสดีครับ
Member welcome
คุณเบสทิติวัฒน์นะฮะ สมัครสมาชิกแล้ววันนี้สมาชิกของเราเรียกว่า
ซับไป
Nice Official Member หรือตัวย่อว่า NOM นะฮะ
<laughs>
โอเคครับ
Nice official member ครับผม
ใช่เป็น Nice Official Member ก็ขอบคุณมากทุกคนรู้สึกจะเริ่มต้น50บาทหรืออะไรเงี้ยนะสนับสนุน
อ่าอุ้ย
งบหมาล่าให้พวกเราเป็นรายเดือนนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
มาก
ครับ
คิดเลยคิดเลยวันนี้หมาล่าที่ไหน
ๆ
นี
ปีนี้นี่
่
ผมไม่รู้จักแถวนี้แต่ว่าได้หมด
เหมาะแก่การสมัครสมาชิกเพราะว่าเราจะเริ่มคิด Exclusive Content ที่แบบให้สมาชิกได้เสพก่อน
โดยเฉพาะ อ๋อ
แล้วอีกสัก50ปีเราค่อยปล่อยให้
50 ปี
โห
คนที่ไม่ได้เป็น
เลยเหรอ
Exclusive มาก
member
Exclusive จริง
คนแม่งกดออกหมดแล้ว
พลาดไปเลย
ไม่เป็นแล้วครับพี่
<chuckles> ไม่เป็นก็ได้แต่เราสงสัยว่า Exclusive นี่คือจะเป็นคอนเทนต์ประเภทไหนวะพี่หมี วิถานแน่ๆเลย
ก็ ก็เดี๋ยววันนี้ยศกับโจ้มาก็ให้ถ่ายสักคลิปหนึ่งไหมล่ะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวไปห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห
กินคุกกินเมื่อกี้พี่แทนไปกินเค้กในห้องน้ำ
กินไม่กินเค้กกล้วยหอม <chuckles>
ในส้วมไม่เข้าใจ
เป็น ritual ไงก่อนเริ่มงาน
ครับ
เออต้องไปกินเค้กในส้วม
เป็น ritual
ใช่ว่าตะกี้ผมไปคือวันเนี้ยข้าวเย็นอ่ะเราไปกินซุกี้แห้งกันมา
ใช่
อ่า
อืม
แล้วไม่รู้ทางจิตวิทยาหรือไงมันรู้สึกว่าซุกี้แห้งมันไม่ค่อยได้พลังงานแบบคาร์โบไฮเดรตอ่ะ
มันไม่มี carb
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องไปอัดเค้กเพิ่มเพื่อให้มีแรงจัดรายการ
ไอ้
เออ
นะฮะ
นั่นน่ะไม่เป็นไรแต่ว่าที่สงสัยคือทำไมต้องกิน
ไม่เป็นไรพี่กินตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ในส้วมอ่ะ
เออ
การกิน เค้กในส้วมเนี่ย
อืม
มันเป็นวิถีปฏิบัติที่มีมายาวนานของชาวแมนดาลอเรียน
อ่า
โอเคจบ
เพราะว่า ชาวแมนดาลอเรียนเนี่ยเขาห้ามถอดหมวกใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
เพราะนั้นเขาต้องคอยแอบไปกินอาหาร
เขาก็เลยต้องไปแอบ
เออ
ในที่ลับตลอดเวลา
อ๋อ
แบบเฮ้ยเสร็จแล้ว
อื
ใช่ใช่
ถูปากถูปาก
ม
เออ
ชาวแมนดาลอเรียน
งั้นถอดหน้ากากออกมาสินี่หน้ากากใช่ไหมอ่ะถอดออกมาสิ
เฮ้ยนี่มีคนบอกว่าทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้ member ใช้เฮ้ยนี่ไง
เฮ
เออจริงจริงจริง
้ย
สติกเกอร์รูปวาดพี่แทนอ่ะ
น่า
เออ
อันนั้นไม่รู้ใช้คำว่าน่ารักป่ะนะ
รักน่ารัก น่ารักน่ารัก
<laughs>
แต่ทุกคนน่าจะอยากได้ปะ
ก็เป็นไปได้
เออมี
อืม
นายศ
คนบอกให้ทำคลิป น้องยศใช้เอลิทอยเลตโต
คืออะไรวะพี่
ไอที่ฉีดตูดอ่ะที่หมุนปุ่มอ่ะหมุนปุ่มฉีดตูดอ่ะ
อ๋อ ผมต้องใช้ อัดคลิปด้วยเหรอ
ต้องลองดูต้องลอง
ใช่ใช่ต้องอัดคลิปด้วย
มีคนบอกว่าให้ระบำพุงพลุยด้วย
เดี๋ยว เอามือถือโจ้นะวางไว้เป็นมุมถ่ายขึ้นมาจาก
ครับ
คอห่านอ่ะ
ให้ผมรีวิว
คือถ้า
Shame
แล้วก็
วางแล้วซิงก์กับไอคาวแล้วผมทิ้งมือถือไปเลย
<laughs>
Shame Shame